สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมกล้วยหอมค่ะ ปกติเราจะได้ยินแต่ขนมกล้วยเฉยๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะเป็นขนมกล้วยหอม เพราะขนมกล้วยธรรมดาจะใช้กล้วยน้ำว้า แต่วันนี้เราจะทดลองค่ะ เป็นกล้วยหอมนะคะ เราจะต้องนำกล้วยหอมที่ลักษณะงอมๆแบบนี้หน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าขาวสะอาดผิวสะอาดไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกล้วยหอมอะค่ะ มาปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ อุ๊ยตายทุกคนกล้วยหอมกระเด็นค่ะ กล้วยหอมกระเด็น ขอโทษค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้กล้วยหอมกระเด็นไปแล้วกลับเก็บเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดหัวใจ วันนี้ต้องการหัวใจสัก 5000 ดีไหมคะ 5000 แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ดูให้จบว่าผลลัพธ์ของ ขนมกล้วยหอมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขนมกล้วยหอมจะเป็นอย่างไรค่ะ แล้วก็ จูงมือกันนะคะ เราจูงมือกัน กดจูงมือกันนะคะ ตามกันไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ 7:15 นะคะ แล้วแต่โอกาสถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็จะมาบอกไว้ว่างดไลฟ์นะคะ เราจะใช้แป้งนี้ค่ะ แป้งเป็นสำเร็จรูปนะคะ ชื่อแป้งวรากรขนมไทย อันนี้เป็นแป้งขนมกล้วยนะคะ แป้งขนมกล้วยค่ะ สัดส่วนนะคะที่เขาบอกให้ใช้ตามนี้ก่อนนะคะ ตามนี้ก่อน ก็คือแป้งขนมกล้วย 250 กรัมนะคะ ใน 1 ถุงเนี่ยนะคะ มันเยอะนะคะ 1 ถุงนี่คือ 500 กรัม ใช้ 250 กรัม แล้วก็ใช้ กล้วยน้ำว้าในสูตรนี้เขาก็น้ำว้านะคะ แต่เราเป็นกล้วยหอมใช่ไหมคะ 550 กรัม กะทิ 400 กรัม กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 400 กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บ 70 กรัม น้ำตาลทราย 180 กรัม แล้วก็มะพร้าว เขาใช้มะพร้าวขูดฝอย แต่วันนี้เราโชคดีค่ะ เมื่อวานนี้ไปพบค่ะ มะพร้าวแบบนี้เห็นไหมคะ มะพร้าวเผาที่เขาทำมาแล้วนะคะ เราเลือกที่มันเป็นขนๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มีเนื้อเยอะหน่อย เนื้อเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ ไปหั่นให้เป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ หั่นให้เป็นยาวๆแบบนี้นะคะ จะได้ปริมาณเลยค่ะ ปริมาณ ลักษณะเส้นแบบนี้ บางๆนะคะ บางๆ เท่ากับ มะพร้าวขูด มะพร้าวที่หั่นแล้ว 200 กรัมค่ะ 200 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือมีเท่ากับ 11 กรัม เกลือในสูตรนี้นะคะ เขาจะใช้เกลือแบบนี้ เกลือสำเร็จรูปที่เป็นเกลือไอโอดีนแบบนี้นะคะ ซื้อตามร้านสะดวกซื้อจะใช้ 11 กรัมค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำขั้นต้นก็คือนำแป้งก่อนนะคะ ตอนนี้ที่วันนี้จะทำนะคะหน่อยจะทำสัดส่วนแป้งที่หน่อยมีอยู่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็ลดหลั่นตามสัดส่วนนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณอ้ำเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ กรุณากดแชร์ด้วยอย่าลืมนะคะ กดแชร์ไปให้ดูว่าวันนี้ผลลัพธ์ของขนมกล้วยหอมมันจะเป็นอย่างไรคะมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ใส่แป้งก่อน ใส่แป้งนะคะ ผสมกับ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะบอกไว้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ในนี้นะคะ ขั้นตอนที่1 เตรียมกะทิ แล้วนวดกับแป้งนะคะ ให้นำแป้งและกะทิใส่ลงในชามใหญ่ แล้วก็ชามนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็นวดแป้งกับกะทิให้เข้ากันแล้วพักไว้ เอามาลองดูซิ มาลองดูซิสักครู่นะคะ ใส่ก่อนนะคะ แป้งกับกะทิก็นวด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 ค่ะ นวดนวดนวดไป วันนี้ ความคิดนี้ที่คิดเพราะว่าช่วงนี้กล้วยหอม เยอะมากค่ะ กล้วยหอมเยอะมาก เคลียร์สต็อกกล้วยหอมนะคะ แล้วก็เจอมะพร้าวเนี่ยราคาดีมากๆเลยค่ะช่วงนี้นะคะ ปกติแล้วเวลาเราทำอะไรกับมะพร้าวนะคะ ก็จะแบบ ต้องลงทุนเยอะเลยค่ะ ราคาสูง แม้แต่การทำเค้กก็แล้วแต่นะคะ โห คุณจะทำเค้กขายใครคุณต้องคิดให้ดีนะคะ ถ้าทำเค้กมะพร้าวเนี่ย บางครั้งซื้อมะพร้าวมาแล้วมันไม่ได้เนื้อตามที่เราต้องการค่ะ ขณะนี้กำลังผสมนะคะ ผสมแป้งสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูค่ะ ผสมแป้งกับกะทิ ตอนนี้นำแป้งที่อธิบายอยู่เมื่อสักครู่นะคะ มาใส่แล้วนะคะ ใส่ชามค่ะ ใส่ในชาม แล้วก็จะนวดกับกะทินะคะ นวดกับกะทิ กะทิ สีสวยไหมคะ กะทิสวยมากค่ะ นำมานวดกันนะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ ขออนุญาตใช้มือดูนะคะ ง่ายๆค่ะ คุณน้ำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเบิร์ตค่ะ สวัสดีคุณตั้มค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าหน่อยอ่านชื่อใครผิดขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในระยะไกลอยู่ วันนี้ ใจเย็นๆนะคะ ดูให้จบว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพราะทำง่ายมากค่ะ เนี่ยค่ะผสมกันแบบนี้นะคะ ผสมกันค่ะ ผสมกัน พอมันเข้าเนื้อแล้วเราก็เนียนแล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้ พักเอาไว้แล้วเราก็จะมาทำกล้วยค่ะ กล้วย เกือบแล้วนะคะ เกือบแล้วค่ะ นะคะ ขนมไทยทำง่ายสบายๆนะคะ แล้วก็ทำไปก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เพราะกะทิเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ สวัสดีคุณออกัสค่ะ ทุกๆท่านสวัสดีกับเพื่อนๆร่วมห้องได้หมดเลยนะคะ และอย่าลืมเกี่ยวก้อยของหน่อยไปด้วยนะคะ เกี่ยวก้อยหน่อยไปด้วยค่ะ กดแชร์ด้วยค่ะ เป็นการเปิดช่องทางในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะ ตอนนี้ค่ะแป้งกับกะทินะคะ เริ่มเข้ากันแล้ว เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ เชิญใครไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทำเต็ม 100% นะคะ มันก็เลยต้องใช้สมาธินิดนึง พอแป้งพักไว้นะคะ ตอนนี้แป้งพักแป้งไว้ก่อน พักแป้งไว้ ในขณะที่เรากำลังทำนะคะ เราก็จะนึ่งนะคะ นึ่งถ้วยตะไลนะคะ ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยแบบนี้ นึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ ไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะนี้นะคะ นึ่งไปด้วย โดยยังไง โดยคือเวลาที่ เราต้มน้ำให้เดือดก่อน การนึ่งทุกอย่างนะคะ ต้มน้ำให้เดือด เดือดจัดปุ๊บ แล้วเราถึงจะนำอุปกรณ์ที่เราต้องการจะนึ่งนะคะ ไปวางนะคะ ไปวาง นึ่งประมาณสัก10นาทีก็ได้ค่ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อย เอาถ้วยออกมาจากที่นึ่งนะคะ ถ้วยออกมาจากที่นึ่ง แล้วก็เช็ดนะคะ เช็ดไม่ให้มีน้ำ เพราะว่ามันจะมีน้ำที่ฝานะคะ ดูลักษณะนะคะ เวลาเรานึ่งเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ฝาจะเป็นแบบนี้ เพราะเราก็ต้องเช็ดน้ำด้วย เพราะถ้าเราไม่เช็ดน้ำนะคะ น้ำมันจะหยดลงไปในอาหารของเรา ทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้สัดส่วนที่เราต้องการนะ อาจจะเละเหลวอย่างเงี้ยค่ะ เช็ดให้หมดเลยนะคะ เช็ดเสร็จแล้วรอไว้ก่อนนะคะ รอไว้ เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ มาทำกล้วยค่ะ กล้วย เตรียมชามใหญ่ไว้เลยนะคะ นำกล้วยใส่ชามค่ะ นำกล้วยใส่ชาม แล้วมีอุปกรณ์ที่จะทำให้สะดวกนะคะ ก็คือนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่จะทำให้สะดวกในการทำเกี่ยวกับกล้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำเค้กกล้วยหอมเลยก็ตามนะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวบดกล้วยนะคะ เป็นตัวบดกล้วยค่ะ เดี๋ยวขอกดน้ำหนักลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เอาละนะคะทำง่ายๆค่ะเห็นไหมคะพอกดน้ำหนักลงไปอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ การทำกล้วยเนี่ย ไม่เหมือนกล้วยเค้กกล้วยหอมนะคะไม่เละเทะเป๋อย่างนั้นนะคะเราจะทำให้เป็นเนื้อก้อนๆนิดนึงเพื่อจะทำให้เกิดการเวลาเราเคี้ยวไปมันจะได้รู้ว่ามันนี่นะฉันกำลังทานเป็นกล้วยอยู่นะไม่ใช่ทานแป้งนะไม่ใช่ขนมแป้งนะนี่คือขนมกล้วยนะคะ